จากรายชื่อที่ประกาศเทียบกับรายชื่อที่เรียกเก็บตัวมีมา แปด คนครับ รายชื่อ ยี่สิบเจ็ด แข้งช้างศึกที่บินไปมองโกเลียเล่นชิงแชมป์เอเชีย U ยี่สิบสาม ประกาศออกมาแล้วครับ แข้งดังๆเด่นๆที่เล่นในไทยลีกหนึ่งมีมาน้อยมากครับ ก็ด้วยเรื่องการเป็นตัวหลักของสโมสรนะครับ ที่มีมาก็เป็นผู้เล่นจากไทยลีกสอง ไทยลีกสาม เป็นส่วนใหญ่ครับ มีเด็ก สิบเจ็ด สิบแปด ติดไปด้วยครับ จะไหวไหมเนี่ย แบกอายุเล่นเยอะขนาดนี้ ต้องมีทีเด็ดแน่ๆครับ คนแรกครับ สิทธาบุญล่า เด็กพศสองห้าสี่เจ็ด อายุ สิบเจ็ด ปี กลางตัวรับจากอัสสัมชัญยูไนเต็ด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เด็กม ห้า โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี นี่คือหนึ่งในแปดคนครับ ที่ติดมาจากรอบเก็บตัว โชว์ฟอร์มในไทยลีกสาม ลงเล่นเป็นตัวจริง สี่ นัดติดครับ
แล้ววางมาสวยครับสุภ มาที่สิทธาบุญล่า สิทธา สิบดูเล่นไปแล้ว สิทธาบุญล่าปล่อยบอลไหลแล้ว
คนที่สองครับ ชนพัฒน์บัวพันธ์ เด็กพศสองห้าสี่เจ็ด เหมือนกันครับ เด็กอายุ สิบเจ็ด ปี เซนเตอร์รูปร่างสูงใหญ่ครับ เห็นแค่ตัวบอกใครก็ไม่เชื่อครับว่าอายุ สิบเจ็ด กองหลังจากสโมสรราชประชาครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เด็กอัสสัมชัญศรีราชา และฟอกขันรุ่นที่ห้าครับ ในไทยลีกสอง ลงตัวจริง เจ็ด นัดติดครับ สรีระร่างกายกล้ามเนื้อดีมากครับ โตไวเกินเด็กจริงๆครับ
เป็นฟรีคิกถึงสี่ลูกนะครับเปิดเข้ามา ลูกนี้มีโอกาสได้บอลโอ้โหไม่ได้ครับ มงออกไปแบบเหลือเชื่อจริงๆครับทางราชประชาฤดูกาลแรกนะครับก็ชนะนครปฐมไปนะครับสองต่อศูนย์
ได้ลุ้นประตูอีกครั้งครับโอ้โหราชประชาแล้วก็เป็นคนเดิมครับชลพัฒน์บัวพันธ์
คนที่สามครับ ธวัชชัยอินประโคน เด็กพศสองห้าสี่หก อายุ สิบแปด ปีครับ วิงแบ็กซ้ายเคลื่อนที่ไวทั้งรุกและรับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเด็กมหก
ยังไง ธนวิทย์
โรงเรียนภัทรบพิตร เด็กปั้นอะคาเดมี่ครับ ที่มีชื่อและขึ้นไปซ้อมมาชุดใหญ่ เหลือเพียงรอโอกาสและเวลาที่จะได้ลงสนามอย่างเป็นทางการครับ นี่คือนิวสัสลักครับ ที่ส่งบอลสไตล์การเล่นคล้ายอัลฟอนโซเดวิสวิงแบ็กซ้ายของบาเยิร์นครับ
ได้หมดถึงจังหวะแล้วเพื่อนธวัชชัยมาแล้วครับธวัชชัยธวัชชัยธวัชชัยมีพื้นที่ธวัชชัยกดซ้ายเองลูกนี้บอลรอนพื้น ได้เรียงตาม รูปเกมเลยนะ เป็นคิวบุรีรัมย์ครับ เอาแล้ว โอ้โหไม่ได้ครับบุรีรัมย์ ไปโดน เกิดพ้นออกครับ
และอีกหนึ่งคนครับ นี่คือตัวละครลับโอเว่นชาลี อายุ สิบแปด ปีครับ ลูกครึ่งไทยเบลเยียม จากแซงซุยดองยูท ยู สิบเก้า ลีกในทีมเบลเยียม ตำแหน่งตัวรับที่เล่นได้ทั้งวิงแบ็กและเซนเตอร์ครับ นอกจากเด็ก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วครับ ยังมีเด็ก สิบเก้า อีก สาม คนครับ อันโตนิโอแสนใจรักครับ ลูกครึ่งไทยสวีเดน อายุ สิบเก้า ปีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนเตอร์แบ็กจากชลบุรี เอฟ ซี ครับ โจนาธานเข็มดีครับ อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กครับ เซนเตอร์แบ็กสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ครับ ในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก ได้ขึ้นไปเล่นกับชุดใหญ่แล้วด้วยครับ และธีรศักดิ์เผยพิมายครับกองหน้ารูปร่างดีทักษะครบเครื่องครับเลี้ยงส่งมงยิงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อายุ สิบเก้า ปีครับจากพามแบงคอกโชว์ฟอร์มในไทยลีกสามมาสองฤดูกาลแล้วครับนี่ดาวซันโวคนดังฟุตบอลเจ็ดสีเด็กโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับแฟนบอลว่ากันว่านี่คือนิวธีรศิลป์แดงดาครับ น้องๆก็จะเดินทางวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ครับก็คงต้องให้กำลังใจและติดตามเชียร์ U ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยกันแหละครับไปถึงนู่นเนี่ยต้องมีการตัดตัวออกอีกนะครับก็ต้องลุ้นและหวังว่าน้องๆจะมีชื่อลงเล่นและโชว์ฟอร์มเจ๋งๆออกมากันครับ